อืม เป็นการเสียแบบใหม่ ไม้ขึ้นแต่เสียงไม่ยอมหายไป เสียงค้างซะงั้น
ไม่ไม่
เสียง เสียงค้าง
ขวางเขาถ่ายนู่น
<laughs> ไม่เป็นไร เสียงมันค้างค่ะ มันเสีย
อ๋อ
ใช่
แต่รถไฟยังไม่มาใช่ไหม
ไม่มาค่ะ มันไปเพิ่งไปเมื่อกี้นี่เอง
ใช่เพิ่งไปเมื่อกี้
ใช่ มันเสีย <laughs>
ลูกโป่งก็ออกมาดาบดาบ
คงจะค้างจนกว่าจะมีรถไฟเที่ยวต่อไป